สวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับสาวสา ชาแนลคนเมืองไทยไงมาละจ้า พี่น้องคะมื้อนี้สาวสาจะพามากิน เกี๊ยวทอดจ้าเกี๊ยวทอดพี่น้องกินทอดสมัยเด็กหน่อยนอนนานโรงเรียนนี่สิไปซื้อนี่ค่ะ นี่นะกินสาวสาอยากกินเกี๊ยวทอดกับจีห่อปูอาร์ตอันนี้ก็จะเป็น ไข่นกกระทาค่ะพี่น้องน้ำจิ้มรสเด็ดจ้า นี่ค่ะ อืมน่ากินมากจ้าแล้วก็ ผักนะคะพี่น้องแตงกวาคือเกาละจ้า ก่อนจิเบิ้งคลิปนี้สาวสาฝากนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาเฮ็ดคลิปต่อไปด้วยจ้า มาที่นี่เตรียมพร้อมกินเลยค่ะเกี๊ยวทอดกรอบๆจ้าอ่า ลองก่อน นี่ค่ะน้ำจิ้ม อืม อืม กรอบ น่า อืมขยับก่อน อืม นั่น ราดเลยค่ะน้ำจิ้มมาจ้า อือหือ นี่จ้า กินเลยแบบที่เนี่ย อันนี้จะเป็น ปูอาร์ตอันนี้จะเป็นไข่นกกระทาค่ะ อืมนี่พี่น้อง อืม กรอบมาก อืม สุดยอด คุยน้ำจิ้มน้ำ อืมพี่น้อง มาได้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนค่ะ โอ้ยปูอัด อืม แตงกวา หาไข่นกกระทาก่อน นี่จ้ะ ไข่นกกระทาค่ะ อือหือ นี่จ้ะ ไป อืม จับค่ะ กินหอดสมัยเด็กหน่อยเนาะไปโรงเรียน สมัยก่อนกับบ่มีตังค์เนาะพี่น้องได้กินเกี๊ยวทอดที่แบบว่า ที่มันแบบทอดนะคะแบบบ่มีห่ออีหยังอะค่ะแค่แบบเป็นเกี๊ยวทอดกับแซ่บแล้ว อืม เฮ้ยอีหยังเนี่ย ไข่นกกระทา เบิ่งเลยจ้ะ น้ำจิ้ม เยิ้มๆนะคะน้ำจิ้มเยิ้มๆ อืม แซ่บ อันนี้อีกไหม อันนี้ไข่นกกระทาเหมือนกันค่ะ อืม รีบปาก นะพี่น้อง น้ำจิ้มติดปากโอ้เนาะ โทษนะคะ เสร็จกัน ออกยัง อืม อร่อยค่ะ อือหือ กินน้ำกันด้วยจ้า อันสุดท้ายได้พี่น้องอิ่ม อืมกรอบมาก กรอบมากค่ะ อือหือต้องกลับมา อืม ไป อืม อิ่มแบบพี่น้องชอบอีก ไม่ค่อยกินข้าว กินน้ำนี่ก็อิ่มละ อิ่มละค่ะพี่น้องคะ เมื่อนี้สาวสากับพามากินเกี๊ยวทอดนะคะเด้อผู้ใดมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้า มื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย